สวัสดีสวัสดีนะครับ เย็นวันอังคารนะครับเอ้ยเย็นวันจันทร์วันที่3ครับ กำลังสิใส่ขึ้นเด็กใหม่ครับพร้อมฝึกครับ นี่ครับ กำลังสิผูกขาครับ เตรียมเชือกไว้ครับ เตรียมใส่ลักไว้ครับ แล้วก็เอานกมาเทียบชานนี่ครับ ให้มันได้เห็นชานครับมันจะได้ขึ้นอยู่บ้านใหม่แล้วนี่ว่ามันคิดจังซี่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ ไอ้ ชื่อเพชรมุกดาครับ เพชรมุกดา เด็กใหม่ครับ8 เดือนครับกำลังสิเอาขึ้น ชานแล้วเตรียมเชือกผูกขาให้พร้อมนะครับ เชือกนี่ก็สวยๆครับ ได้รับการสนับสนุนครับ เดี๋ยวผมแท็กชื่อเพิ่นอีกทีหนึ่งครับงานเพิ่นงามอีหลีครับ ขอบคุณครับ